บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณสมัทธสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงตมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพันพยัญชนานุภานะอัตถุตตะ ละสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะสัพปปาระมิตานุภาเวนะสห ทัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา ระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภา เวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชะละกิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลายานานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโร คะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสัมมิชตุทีฆาตุยุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสังมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัตตะ ภะตะวะนะภูมิคังคามหสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมหังอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเตนะขัตตะ ยักขะภูตานังปะปะขะหานะ หะนิวารานาปริตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัทเวนะขัตตยักขะภูตานังปะปะ ขะหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนะขัตตยักขะภูตานังปะปะขะหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเสตังอุปัทเว คลิปถัดไปบทที่สิบหกและบทที่สิบเจ็ด